เท่าไรนะคะ แต่ว่า ค คอนเทนต์เขาดีเขาก็ให้ผ่านนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะผ่านเกณฑ์อย่างเดียวนะ ไปดูเขาผู้ติดตาม สองพัน กว่า เขาผ่านไปดูวิวเขา วิวยอดนิยมก็ไม่เท่าไรเอง แล้วแต่เขาผ่านน่ะ เพราะว่า เพราะว่าคอนเทนต์เขาไม่เหมือนใครอะค่ะ ม มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ว่าจะมีวิวผ่าน สิบ ล้านหรืออะไร มีอันนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าคอนเทนต์คุณน่ะแตกต่างคนอื่น เขา เขาก็จะให้ผ่านเลยนะคะ อืม รู้สึกว่าไปดูหลาย ๆ ช่องมาแล้วอะ กดเข้าไปดู อ่า ที่ ที่รู้ว่าผ่านไม่ผ่านมันก็จะ มันก็จะขึ้นตัว เอส ไงคะ ขึ้นตัว เอส เป็น เป็นนั้นไง ขึ้นตัว เอส แล้วก็ขึ้นคำว่าสมัครไง ก็เข้าไปดูเลย ดูคอนเทนต์เขาแบบ คอนเทนต์เขาไม่เหมือนใคร แล้ววิวเขาก็ไม่ ไม่เยอะอะ แล้วก็ผู้ติดตาม สองสาม สามพัน เอง เขาก็ผ่านน่ะ มันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์นะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ รู้สึกว่ามันขึ้น แต่ว่าคุณ คุณมีผู้ติดตามน้อย แล้วถ้าคอนเทนต์มัน เป็นหมื่น เป็น เป็นหมื่น อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เยอะ แต่เขาให้ผ่านมันก็โอเคกว่า อย่างเงี้ย ถ้าเราไลฟ์เยอะคลิปจะยอดวิวน้อย เออ จริง ๆ ค่ะ จริง ๆ จริง ๆ แต่ปกติก็ ปกติก็ไลฟ์ สาม เวลา ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะคะ แต่ว่าก็จริง ๆ ค่ะ วิวน้อยมาก แต่ไลฟ์นี่เป็น เป็นหมื่นน่ะ แต่ว่า แต่ของตุ๊กมันขึ้นตัว เอส ในหน้าจอของตุ๊ก ไม่รู้ว่ามัน มันของเพื่อนหรือ หรือเปล่าคะ อ่า คอมเมนต์ของเราเอง ถ้ามันขึ้นตัว เอส นั่นแหละค่ะ ใจป้าพาเพลิน เพื่อนพี่นุชก็เป็นแบบนี้จ้ะ เออ เนาะ จริง ๆ จริง ๆ ตอนนั้น อ่า จริงค่ะ จริง แต่มันก็อยู่กับ อ่า คอนเทนต์เราเนาะ แต่เขาจะเน้น เน้นคลิปตลกมากกว่านะคะ เน้นคลิปตลก จริง จริง ล ดู ดูไลฟ์แต่ละไลฟ์แบบ หมื่น เป็นหมื่น แต่ว่า ไลฟ์กินข้าวอย่างเดียวนะคะ ที่ ที่แบบว่าได้เยอะอะ ก็ได้ขึ้นมาแค่ ห้าสิบ เซนต์ <chuckles> แต่มันก็ได้โอเคกว่า ถ้า ถ้าไลฟ์มานั่งคุยแบบ แบบนี้เฉย ๆ มัน มันไม่ค่อยมี มันไม่ค่อยได้เหรียญหรอกค่ะ ขึ้นก็ ยี่สิบสามสิบ เซนต์เอง มันไม่ได้ถึงเหรียญเลย แต่ แต่นับเอาแบบหลาย ๆ ไลฟ์เอา อย่างเงี้ย วันละดอลลาร์ รวมหมดทุกอย่างวันละดอลลาร์ก็โอเคอยู่ แต่ว่าวันละดอลลาร์เขาให้ เขาให้ถึง สิบ อ่า เขาให้ถึง ร้อย ดอลลาร์ เขาถึงจะจ่าย <chuckles> Oh my god เลยค่ะ ตุ๊กสวัสดีค่ะอ่า คุณตุ๊กบอกว่าสวัสดีค่ะยายป้าพาเพลิน ขอบคุณนะคะที่บอกก็ก็คิดอยู่แหละค่ะว่าถ้าถ้าเราไลฟ์ไลฟ์แล้วมันมันน่าจะแบบว่าเขาดันไลฟ์เขาไม่ได้ดันคลิป น่าจะเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะ ถ้าไม่ไลฟ์ก็แบบว่าไม่ไม่ได้ผู้ตามเลยนะคะเหมือนเหมือนเขาบังคับเราให้ไลฟ์อะ ลองลองไป ลองไม่ไลฟ์แล้วไปลงคลิปลงคลิปแล้วไปตามเพื่อนน่ะไม่ได้ไม่ไม่มีคนตามแต่พอพอเราขึ้นไลฟ์ แค่ยี่สิบนาทีก็ได้คนตามแล้วร้อยสองร้อยอะ ได้คนตามแล้วอะ วันหนึ่งถ้าทำหลายไลฟ์เนี่ยผู้ติดตามเป็นพันเลยนะคะ ทำสี่สี่ไลฟ์เนี่ยผู้ติดตามเป็นพันวันหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ไลฟ์คือ ผู้ติดตามประมาณยี่สิบคนนี่แหละ ยี่สิบคนนี่แหละค่ะ เพื่อนพี่หมื่นชั่วโมงแล้ว อ่าของหนูมันผ่านหมดแล้วค่ะผ่านหมดเกณฑ์หมดทุกอย่างแล้วค่ะ ได้หมื่นชั่วโมงตอนนี้หมื่นชั่วโมง ใช่ๆ เอ ไอชอบให้เรา ชอบให้เราไลฟ์จริงจริงค่ะ เหมือนเขาแบบว่าบังคับให้ไลฟ์นะคะ อ่า ไม่ไลฟ์เนี่ยแบบไม่มีผู้ตามเลยพอเปิดไลฟ์ปุ๊บ ไม่รู้มาจากไหนเป็นไลฟ์ละ สามสี่ร้อยอะ ไลฟ์ละสามสี่ร้อย ถ้าไลฟ์สี่ครั้งนี่ได้ได้วันละพันทุกไลฟ์เลยได้ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าไม่ค่อยอยากไลฟ์เพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน แต่ไลฟ์เขาก็ให้ไอ้อันนี้อยู่ให้ให้ทำไฮไลท์ได้อยู่ มันก็โอเค เวลาออกไปนอกสถานที่อะไรเงี้ยเราทำไฮไลท์มันก็ไม่ต้องเสียไปเสียเวลาทำ